ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายต่อแต่นี้ไปโปรดรับฟังเรื่องราวในพระมหาติปทานสูตรซึ่งเป็นข้อวัดปฏิบัติที่จะนำบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายให้เข้าถึงความพ้นทุกข์เมื่อกี้นี้ตอนที่จบจาก มท่ทานจบจะหยุดจากพระสูตรบอกว่าเรื่องนี้เป็นนวสีความจริงไม่ใช่เป็นเป็นธาตุสี่ธาตุสี่นี่ก็อยู่ในกายานุปัสสนามหาอุติปฐานสูตรความจริงมหาอุติปฐานนี่แบ่งออกเป็นสี่แบบคือกายานุปัสสนาหนึ่งเวทนานุปัสสนาหนึ่งจิตานุปัสสนาหนึ่ง ทำมานุปัสนาหนึ่งแต่ความว่าความจริงก็น่าจะบอกท่านหลายว่าอะไรมันเป็นอะไรแล้วแล้วกันมาแล้วกันไปก็คือว่าไม่ได้บอกกันตั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าอาศัยความรีบเป็นสำคัญเกรงว่าจะจัดการให้ไม่ทัน เปน็นอนุวาตั้งแต่หนึง่งอน,นาปานบับคนดีอิริยาบถคนดีสัมปชัญญาคนดีแล้วก็มาอะไรละ่ะมาปฏิกูลบับคนดีท่าสีกคนดีนวสีกคนดีทั้งหมดนี้เป็นกายานุปสัสนามาหาปฏิปทาน เป็นเรื่องที่ว่ากันถึงภายในกายก็ไปนั่นมารู้กันว่าเรื่องของในกายแล้วก็จะสรุปไปฟังอีกทีหนึ่งเมื่อจบกายานุปัสนามมหาปฏิปฐานก็จะสรุปในข้อนี้ว่าเราควรจะรวบรว,รวบรัดในการปฏิบัติอย่างไรมันถึงจะสมควร นี่การปฏิบัติในกรรมฐานเพราะว่าการเป็นนักบวชการเป็นนักปฏิบัติขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าลืมอิทธิบาทสจรณะสิบห้าและก็บารมี10รักษากำลังใจทั้งหมดในไว้ให้ครบท่วนการทรงจิตที่เป็นสมาธิให้เป็นอารมณ์ จะใช้คำภาวนาหรือว่าพิจารณาในมหาปติประานนสูตรทั้งสี่ทั้งหมดนี้ก็ได้เอาอย่างใดอย่างหนึ่งที่ท่านพอใจเมื่อพิจารณาตอนต้นเป็นสมถะสรมทรงอยู่พิจารณาตอนปลายเขาเป็นวิปัสนาญาณถ้าฉลาดในการพิจารณาก็ใช้เพียงมหา,าติประานหมดใดหมดหนึ่งท่านก็เป็นพระอระหันต์ได้ แต่ถึงแม้ว่าเราจะเป็นไม่ได้จะเป็นประโสดาสีทาคานาคารันไม่ได้ท่านก็เรียกยังเรียกว่าเป็นท่านผู้ปฏิบัติเพื่อระโสดาปฏิมักก็ยังชื่อว่ามีความดีอยู่มากไม่เสียทีที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนาแต่ถึงกระไรก็ดีขบันดาท่านพุทธบริษัทท,ท่านหลายโดยทุนนา เรื่องจรณะสิบห้าบรมีสิบมีความสำคัญมากจงอย่าทิ้งถ้าเกิดได้การท้อถอยขึ้นมาก็ใช้อิทธิบาตสี่ระก,การเขาควบคุมจิตก็จะมีกำลังสามารถจะส่งความดีทั้งหลายเหล่านั้นไว้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งจรณะสิบห้าบรมีสิบถ้าว่าท่านมีกำลังจิตไม่ครบถ้วน คำว่าบรรลุมรคลมันเป็นของยากดีไม่ดีมรคลก็ไม่บรรลุแต่กลายเป็นบรรลุอเวจีมหานรกไปเพราะจิตมันหยาบฉะนั้นขอบรรดาเพื่อนสาธรรมิกะได้ญาติโยมพุทธบริษัทอย่าทิ้งความดีส่วนนั้นเอาเป็นแดงกันนะรกไปก่อนและจงอย่าคิดว่ามันลำบาก เราลำบากในการต่อต้านความชั่วดีกว่าเราเป็นมิตรของความชั่วมันจะพาตัวลงอบายภูมิสำหรับธาตสีน่นี้ตามธระบาลีทันว่ายอย่างนี้ผู้น่จะบรังพิกเวพิกขุดังนี้เป็นต้นความว่าดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีก พิสุย่อมพิจารณากายอันตั้งอยู่ตามที่ตั้งอยู่ตามปกตินี้แลโดยความเป็นธาตุว่าอาทิวัมสมิงกายเยที่มีอยู่ในกายนี้อันนี้เป็นธาตุดินนี่ธาตุน้ำนี่ธาตุไฟนี่ธาตุลมเมื่อดูก่อนวิสุทน,นหลายแม่ชั้นใดเหมือนกับ คนฆ่าโคแล้วลูกมือเขาบอกคนบูฆ่าโคผู้ฉลาดฆ่าแม่โคแล้วแบ่งออกเป็นส่วนๆแล้วก็นั่งอยู่ในทางสีแพร่งดูก่อนพิสุุทั้งหลายฉันนั่นแลพิสุย่อมพิจารณา ย่อมพิจารณากายอันตั้งอยู่ตามที่ตั้งอยู่ตามปกตินี้แลโดยความเป็นธาตุว่าสิ่งที่มีอยู่ในธาตุนี้คือในกายนี้คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟดังนี้พิสุย่มพิจารณายิ้งกายในกายเป็นไปภายในบ้าง พิจรารณาให้กายในกายเป็นเป็นภายนอกบ้างพิจารณาให้กายในกายทั้งภายในภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมไปในกายบ้าง หรือก็มีสติคิดอยู่ว่ากายมีอยู่ข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าเกยเธอนั้นเพียงแต่สักว่าเป็นที่รู้เพียงนแต่ศักว่าเป็นที่อาศัยเป็นที่ระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมมายึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยดูก่อนพิสุททั้งหลายพิสุย่อมพิจารณาท้กายในกายเนียงเนียง,งดังนี้แล นี่ว่าการทั้งตามพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจินทสีบรมศาสนดาสมมาสมพุทธเจ้าทรงตรัส <c oughs> <c oughs> เวลานี้ก็เอาพระบาลีเข้ามาว่ากันไว้ก่อนทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันที่ไอ้คนบางหลายเห็นว่าคำสอนทุกคำนะเป็นเรื่องของผมแตู่ด้เดียว ดีไม่ดีเขาจะเห็นว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าไปใครเขาจะเห็นว่าผมเป็นพระพุทธเจ้านี่ผมไม่หนักใจแต่ถ้าเมื่อไรผมรูมีความรู้สึกตัวว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าเวลานั้นผมก็มีโอกาสมีหวังแน่นอนว่าได้ไปอยู่กับเทวทัตแน่เป็นอันว่าความเป็นพระพุทธเจ้านี้จะไม่มีสำหรับผม ผมจะไม่ยอมสร้างความรู้สึกว่าผมเป็นพระพุทธเจา้าเจนั้นก่อนที่จะกล่าวธรรมะใ,ใดๆจึงเอาพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมาสสันดามาทรงว่าไว้ก่อนเอาไปเรื่องขึ้นน้านี่ตามใจความพระบาลีข้อน,นี้ในท่าศีก็มีอยู่ว่าองค์สมเด็จพร,ระสัมมาสัมพุทธเจา้า ทรงแนะนำพวกเราว่าให้มีพิจรารณากายนี้ว่ามันมีแต่เพียงธาตุสีคือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเรื่องธาตุนี้จะเรียงเหมือนท่านหรือเรียงไม่เหมือนท่านไม่สำคัญสำคัญอยู่ว่าให้มีความรู้สึกว่าไอธาตุในร่างกายของเรามีสี่ นี่ตอนนี้ท่านมีอยู่ท่านกล่าวไว้บอกว่าเหมือนกับบุคคลผู้ฆ่าโคเมื่อฆ่าแม่โคแล้วก็แบ่งเอาเป็นสีเป็นส่วนๆคือเอาเนื้อไปไว้เนื้อเอาหนังแอ้กก็ดูไว้ส่วนหนึ่งเอาลำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไว้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็าัดไฟ ธาดน้ํำนี่เขาเจอวางไว้ที่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <c oughs> แล้วก็มานั่งพิจารณาว่าโอ๋นอโคตัวนี้ที่แรกจริงๆเราเห็นมีเขาม,มีหนังมีหูมีขนสวยท่าทางสงาา่าผ่าเผย แล้วเวลานี้ถูแแล่แบ่งเป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นตอนแล้วก็ดูไว้ไวทางหนึ่งเอาหนังไว้หนังไว้ทางหนึ่งเอาเนื้อไว้ทางหนึ่งเอาตับไตไส้ปอดไว้ทางหนึ่งมองดูแล้วมันไม่เป็นชิ้นเป็นอันมันเต็มไปด้วยความสกปรกเต็มไปด้วยความโสโครกและก็สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็ไม่มีการทรงตัวมันมีความเสื่อม คือเจ้าโคตัวนี้ก็ขณะที่มันจะเกิดมาที่แรกมันออกมาจากท้องแม่มันก็ตัวเล็กนิดเดียวต่อมาความเติบใหญ่ก็ปรากฏขึ้นเมื่อปรากฏความเติบความโตขึ้นมาแล้วมีเนื้อหนังสมบูรณ์บริบูรณ์เราก็เห็นว่าเป็นโคสวยน่ารัก แต่เวลานี้เราแลกไปไว้เป็นส่วนๆน,นี่เราหาความสวยสดงดงามความในความเป็นโคของเธอไม่ได้เลยไม่มีอะไรตรงไหนของโคน่ารักเป็นกล่าวว่าข้อนี้มีอุปมาชั้นใดพระโยคคาวายจองหลายที่เจริญพระกรรมฐานก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณา ในเรื่องธาตุสีนี้ไม่ใช่ไปน,นั่งภาวนาก่อนธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟฮะจะเอากระบาปัตวีธาตุเตโชธาตุวาโชธาตุอาโปธาตุย่างนี้ไม่เป็นเรื่องก็มาถานกองนี้เป็นด้านสมถะภาวนาในก่อนการพิจารณาตอนต้น ท่านให้ใช้จิตพิจารณาว่าร่างกายของเรานี้ก็เหมือนกับร่างกายของโคที่ถูกเชืออแล้วความจริงที่เราเห็นว่ามันเป็นแท่งทึบเป็นร่างกายเป็นเรือร่างขึ้นมาเนื้อแท้จริงๆของมันก็คือธาตุสี่เพื่อธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟวันก่อนท่านพูดถึงอาการ32สองแบ่งเป็นชิ้นเป็นส่วน เรครานี้ไม่อย่างนั้นเอามารวมตัวกันส่วนที่มีความแข็งเช่นหนังก็ดีเนื้อก็ดีกระดูกคนดีอย่างนี้ที่มีอยู่ในกายเรียกว่าธาตุบินความเหลวในร่างกายที่มีน้ำลายน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจาระอขอโทษปัสสาวะเป็นต้น ปัสสาวะและน้ำลายเป็นต้นน้ำหลเหล่านี้เป็นธาตุน้ำอาการที่พัดไปในร่างกายมีลมหายใจเขาออกเป็นต้นเรียกว่าธาตุดินความอบอุ่นในร่างกายเรียกกันว่าธาตุไฟขณะใดที่ธาตุทั้งสี่นี้ยังมีความสามัคคียังมีกำลังเสมอกันเพียงใดก็ชื่อว่าธาตุนี้ ร่างกายนี้ก็ยังทรงสภาพเป็นปกติคําว่าทรงสภาพคงก็เป็นปกติก็สแสดงว่ามันมีการเปล่งปลัง่งมีผิวพรรณวันนะผุดผ่องหน้าดูหน้าชมน่ารักหน้าปราถนาหน้าชอบใจแต่ว่าธาตุแตงสีนี้ถ้าธาตุอย่างใดอย่างหนึ่งบกพร่องลง สมมติวา่าถ้าธาตุไฟอ่อนกำลังลงความอบอุ่นในร่างกายก็มีน้อยธาตุอื่นทั้งหมดก็ทำาอันตรายสิ่งแกละกันาธาตุไฟมีความอบอุ่นพกเพื่อให้ธาตุน้ำกับธาตุดินมีกำลังสมดุลกันถ้าไม่มีธาตุไฟเสร็จแล้วธาตุน้ำก็ละลายธาตุดิน ทำอันตรายกับธาตุดินทําร่างกายที่เป็นส่วนของธาตุดินให้มีกําลังย่อหย่อนลงไปร่างกายเราก็เกิดโรคท่านี้สมมติว่าธาตุดินธาตุไฟธาตุลมสมบูรณ์บริบูรณ์ถ้าธาตุน้ําขาดไปร่างกายก็สูบซีดหมดกําลังเหมือนกับคนที่ป่วยขาดน้ําไปมากๆหมอให้น้าเกลือเป็นการช่วยธาตุน้ํา ก็จะภูมิพอมีกำลังขึ้นนี่ถ้าธาตุน้ำสมบูรณ์ธาตุไฟสมบูรณ์ธาตุลมสมบูรณ์ธาตุดินหย่อนลงไปมันก็ผอมแงแก่เดินไม่ไหวร่างกายเหมือนกันไม้จิ้มผีก็ไม่มีอะไรจะดูดีเป็นนั้นว่าร่างกายของเราทั้งหมดนี้พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าประกอบด้วยธาตุสี นี่การพิจารณาท่านบอกว่าให้พึงรู้ว่าไอ้กายนี้มันเป็นธาตุสีมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในมันมันไม่มีในเรานี่ผมขอพอูดย่อๆเพราะตามพระบาลีท่านกล่าวว่าอย่างนั้นบอกว่าเห็นความเกิดขึ้นในร่างกายแล้วก็เห็นความเสื่อมไปในร่างกายทั้งกายภายในคือกายเราแล้วก็กายภายนอกคือกายของบุคคลอื่น เราก็สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่ารู้เราไม่ยึดไม่ถือร่างกายทั้งภายในและภายนอกเราไม่ยึดถืออะไรทั้งหมดในโลกนี้นี่ตอนนี้เป็นมิปสัสนาญาณเราก็ท่าสี่คือร่างกายเข้ามาเป็นบัตฐาน <c oughs> ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาว่าร่างกายนี้ประกอบขึ้นมาได้ด้วยทาสี่ ธาตุสีนี้มีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมันรวมตัวกันในขณะแรกมันมีความสมบูรณ์บริบูรณ์รวมตัวกันดีหน้าตาผิวพรรณเปล่งปลั่งสวยสดง,งามมีกำลังวางชาดีอันนี้ในการต่อไปธาตุสี่นี้เมื่อมันมีความเจริญถึงที่สุดความเสื่อมมันก็ปรากฏ หมายความว่ามันเข้าถึงจุดอิ่มเหมือนกับน้ําที่เขาใส่ไว้เต็มถังมองดูถังก็เต็มสมบูรณ์บริบูรณ์ชื่นใจนี่ว่ากระแสน้ําที่ไหลเข้ามาขัางอยู่ในอ่างที่เขาก,กไว้อ่างเมื่อเต็มมีน้ําเต็มเปี่ยมแล้วก็มีความชื่นใจแห่งความผ่องใสของน้ํา ตอนนี้สำหรับน้ำที่เต็มแล้วเขาก็ยับยั้งน้ำเก่าน้ำที่หลังให้ไหลส่งเข้ามาในอ่างเขาก็ยับยั้งไม่ไห,หลกลับมาใหม่ล่อยให้น้ำในอ่างนี่สงอยู่แต่ภาคทรงอยู่ตามอัตาภาพของมันเองตอนนี้ละบรรดาท่านพุทธบริษัทอาการระเหยน้ำระเหยขึ้นไปบา,ากาศบ้าง ซึมไปตามแผ่นดินบ้างน้ำมันก็ยันน้อยลงไปทุกทีทุกทีน้ำเก่าหมดไปน้ำใหม่ไม่เข้ามาถึงแทนที่จะมีะบ้างก็เล็กน้อยไม่พอสมดุลกันก็เหมือนกับร่างกายของบุคคลเราที่หนุ่มสาวเต็มที่แล้วเมื่อความแก่เข้ามาถึงมันก็จะพบกับความสุดโทมร่างกายก็จะห่อใจเหี่ยว จะสู้จะซีดไปทีละน้อยละน้อยตอนนี้ก็น่าจะนึกของเรื่อง,ของเขาบริวัตาเทระได้เห็นว่ายาคุณยายของท่านเยาวสาวทั้งมีอายุทะงร้อยยี่สิบปีมีผมหงอกมีฟันหลุดมีหนังตกกระมีหลังโกงนี่แนละสภาพของธาตนน้ำา่าุดินธาตุไฟเมื่อเสื่อมไปทีละน้อยละน้อยสภาพของมันก็เป็นอย่างนี้ ในที่สุดคําที่เราว่าดีคือความผ่องใสความสวยสดงดงามมันก็ไม่ปรากฏมันปรากฏแต่ความเหี่ยวปรากฏแต่ความแห้งปรากฏแต่สิ่งที่ไม่น่าดูไม่น่าชมมองแล้วมันก็จืดลุกตานี่เป็นอันว่าไม่มีความดีอะไรเลยที่จะเพิ่งเกิดขึ้น ไม่มีอะไรน่าดูไม่มีอะไรน่าชมที่เป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะความเสื่อมมันเข้ามาถึงที่เราเรียกกันว่าอน,นิจังมันคลายเข้ามาอน,นิจจังนี้เป็นวิปัสนาญาณนิธรรมดาร่างกายมันมีสภาพอย่างนี้และจิตใจของเรายอมรับนับถือกฎของธรรมดาหรือเปล่า ทั้งวันทั้งคืนที่เรานั่งอยู่เรายืนอยู่เรานอนอยู่เราเดินอยู่เราทํางานบ้างเราว่างจะก,กินการงานบ้างท่านท่านหลายมีความรู้สึกเมื่อรเปล่าว่าร่างกายของเรานี้มันมีสภาพไม่เที่ยงนี่เป็นกฎธรรมดายของมันแล้วมันก็เยือกซุดสะโซมโดยตามปกติไม่เคลื่อนกับไปหาความพัง ในที่สุดอาการสลายตัวของมันก็จะปรากฏมันก็จะาตายในที่สุดยีงเรียกกันว่า,น,า,านัตตานีตาีิองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพวกเธอจงอย่ายึดถือเอาร่างกายนี้เราเห็นก็เพียงสักตะวัเหิน มันเป็นที่อาศัยแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นแต่เพียงที่อาศัยชั่วคราวเท่านั้นมันไม่มีอะไรที่จะเป็นปัจจัยเป็นเราเป็นของเราเธอทั้งหลายจงอย่ายึดถือร่างกายแล้วเธอทั้งหลายก็จงอย่ายึดถืออะไรอะไรทั้งหมดในโลกนี้ ทำไมองค์สมเด็จพระชินาสีบรมศราสันดาสมาสัมพุทธเจ้าถึงตรัสอย่างนั้นทั้งนี้ก็เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันไม่มีอะไรทรงตัวมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นแล้วก็มีความเสื่อมไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด ร่างกายของเราเราไม่เคยต้องการให้มันแก่ทนุถนอมเท่าไรก็ตามมันก็ยังแก่เราไม่ต้องการให้มันป่วยยอมเสียค่าฉีดยาค่ายาป้องกันค่าหมอตรวจสักเท่าไรก็ตามทีก็ยับยั้งอาการป่วยของร่างกายไม่ได้เพราะธรรมดามันเป็นอย่างนั้น แล้วในที่สุดเวลาที่มันจะตายเราก็ยังห้ามไม่ได้อีกถ้าเราห้ามความตายได้บรรดาหมอทั้งหมดในโลกคนที่เป็นหมอมีความฉลาดในการรู้โรครักษาโรคหมอไม่ตายแล้วก็นอกจากนั้นพ่อเขาอหมอแม่ของหมอญาติของหมอปู่ยา่าตาย,ยายญาติพี่น้องขขาหมอไม่มีใครตาย พาหมอป้องกันได้หมอมีวิชารู้ในการรักษาโรคแต่ถ้าว่าจะว่าแต่าญาติของหมอเลยตัวหมอเองก็ยังตายทั้งนี้เพราะรอะไรเพราะความตายนี่มันเป็นธรรมดาของร่างกายเมื่อเกิดมาแล้วมันก็มีเวลาที่จะตายเป็นที่สุดอาการอย่างนี้มันเป็นอาการธรรมดาของโลก เพราะร่างกายวัตถุสิ่งทุกอย่างในโลกมีสภาพเหมือนกันองค์สมเด็จพระพระุทธกวนลกาวว่าจงถือว่า,วาสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นธรรมดาคือการเกิดขึ้นและว่าความเสื่อมไปของร่างกายนี้เป็นธรรมดาการที่รู้ว่าเป็นธรรมดาก็สแสดงว่าจิตของเราไม่ขค่ไปยึดว่ามันเป็นเราเป็นของเรา <c oughs> ในเมื่อร่างเราวางภาระคือร่างกายเีีนได้แล้วเราไม่ยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราเม,มื่อม่เกิดขึ้นมาแล้วมันกแก่เราทราบว่าธรรมดาของมันกแก่ความเดือดร้อนเมื่อมันแก่เราก็ไม่เกิดขึ้น แต่การป่วยไข้ไม่สบายแปรกฏขึ้นเราก็ทราบชัดว่าอาการทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นของธรรมดาความสะนุ่งสะเทือนของใจความเดือดร้อนมันก็ไม่เกิดขึ้นเมื่อความตายมันจะมาถึงเราก็ไม่หนักใจเพราะทราบแล้วว่ามันจะตายเรื่องทรัพย์สินทั้งหลายในโลกก็มีสภาพเหมือนกันเราไม่ยึดถืออะไรเป็นเราเป็นของเราเมื่อมีอยู่มีชีวิตอยู่ก็อาศัยมัน เราก็ใชม้มันเมื่อตายแล้วมันก็ตายไปมันจะหายก็หายไปมันจะพังมันก็พังไปหรือว่ามันยังอยู่เราตายเราก็ไม่มีความห่วงใยในมันนี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่องสมเด็จพระพุทธองท่านบรมาศาสนดาสอนไม่ยึดถือก็เรียกว่าให้ใช้สกายทิฏฐิ พิจารณาเป็นตัวตัดกินเลสเรากินเลสท,ทั้งหมดเราตัดด้วยอาการอย่างเดียวคือสก,กายยทิธิพิจารณา,าว่าร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราแต่ความรู้สึกอย่างนี้มีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเรือนร่างที่อาศัยโชวคราวเท่านั้นหรือบ้านบ้านเช่าที่อาศัยท่วคราวไม่ช้าเราก็ต้องไปจากมัน แต่ว่าไปแล้วเราก็จะขอไปรับไม่ออกไม่ขอยอมกลับมาพบก,กับร่างกายที่เต็มไปด้วยความทุกข์อย่างนี้อีก <c oughs> คือเราไม่ยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราอย่างนี้ชื่อว่าเข้าถึงอริยสัจในข้อที่สังโยชน์หนึ่งที่เรียกว่าสกายทิฏฐิถ้ารมอย่างนี้ปรากฏขึ้น,สนแสดงว่าเราก็ไม่สงสัยตัดวิจิกิจาชาสชยได้ อาศัยที่เราคิดคิดว่าเราจะไม่ต้องการมาเกิดอีกเราก็ส่งศีลให้บริสุทธิ์เป็นการป้องกันอบายภูมิเราก็ทำลายการมาฉันทะกับปฏิฆะคือความรักในเพศหรือความโกรธความยำบาดเสียป้องกันการเกิดต่อไปทกำกําลังใจเข้าถึงพระอนาคามี พอจิตทรงอารมณ์อย่างนี้แล้วเรายัางถือว่าพระนาคาม,มีก็ยังมีภาระที่ต้องปฏิบัติฉะนั้นเมื่อองสมเด็จพระสทรสวัสดีโสภาสรงเขาเราแล้วเราก็อย่าตามสมเด็จพระบริทีแก้ปไปอยพน์พานเราก็ตัดอารมณ์หลงในรูปวิชานและรูปวิชานเสียตัดมานะความถือตัวถือตนเสียความจริงมันไม่มีอะไรจะเป็นหน้าถือตัวถือตนคนและสัตว์ไม่ก็เท่ากัน ตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านที่ปรารถนาอย่างอื่นจิตใจจับตรงเฉพาะพุนิพานอารมณ์ใจของเรานี้นั้นตัดชั้นทะากับราคะคือความใจพอใจในร่างกายย้ายมีเกิดขึ้นในจิตความพอใจในร่างกายของบุคคลอื่นย้ายมีขึ้นในจิตความติดยัว่วโน่นเป็นของเรานี่เป็นของเราเรากับมันจะไม่จากกาันย้ายมีอยู่ในจิต อารมณ์วางได้อย่างนี้องค์สมเด็จพระธรรมสามมิชิวตัดวิชาเสียได้แต่ความจริงก็ตัดทิสก,กายะทิฏฐิตันเองเมื่ออารมณ์จิตขรรบันดาท่านพุทธบริษัทเข้าถึงอย่างนี้เป็นเอกะกะตารมโดนิยมทางพระพุทธศาสนาท่านเรียกว่าท่านเป็นอ,รา,อาราตผลอรรบรรดาท่านพุทธศาสน,นิกชนวันนี้ก็พูดมาถงทงธาตุบัพคือธาตุสี มองดูเวลาก็เห็นสมควรกับเวลาต่อที่นี้ไปข็ารรนดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาจงใช้อิริยาบทให้เป็นเวตามัธยาใสของท่านพิจารณาพระกรรมฐานในธาตสีและในด้านวิปัสสนาญาณตามที่กล่าวมาแล้วตามกระแสรัสทธรรมทีศนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว หากว่าท่านทำได้ตามนี้แล้วความถึงที่สุดของความทุกข์จะมีแก่ท่านต่อนนี้ไปขอทุกท่านจงปฏิบัติเพื่กรรมฐานตามอิทิยาบทที่ต้องการึ้นกว่าจะถึงเวลาสมควรของท่านสวัสดี